สวัสดีครับ ผมราชาจากร้านตัดสูทสากล Monte Carlo Tailors นะครับ วันนี้ผมมาพูดเกี่ยวกับเรื่องหนึ่งที่ลูกค้าหลายคนถามอยู่เรื่อยๆนะครับว่าใส่ รองเท้ายังไงที่เข้ากับสูทอ๋อก่อนที่จะไปตรงนั้นนะครับ วันนี้ผมขอพูดก่อนว่าวันนี้ผมมาใน Look Smart Casual นะครับ ก็คือการแต่งกายแบบ Relax Smart ลำลองนะครับ แล้ววันนี้ผมจะมาพูดถึงว่าใส่ รองเท้ายังไงที่เข้ากับสูทนะครับ แล้วทำไมสิ่งนี้ถึงสำคัญ เพราะว่าตอนถ้าคุณลองเดินไปในงานในคุณออกงานใช่ไหมคุณเดินไป แล้วแทนที่คนเขาจะมองหน้าคุณเขาไปติดอยู่กับรองเท้าคุณลองพิจารณาว่าความสนใจที่คุณจะได้ หรือว่าสิ่งที่คุณพูด ความสำคัญของการพูดคุณมันจะหายไปนะครับ แล้วนั่นคือทำไมการที่แต่งตัวที่สอดคล้องและให้รองเท้ามันสอดคล้องกับการแต่งตัวเรามันสำคัญ ตอนนี้ เดี๋ยวผมจะให้ดูรองเท้าที่ผมใส่อยู่ณปัจจุบันนะครับ ลองดูนะ รองเท้าที่ผมใส่อยู่ณปัจจุบันสีอ่อนกว่ากางเกงผม วันนี้ผมใส่กางเกงยีน แต่ว่าวันอื่นถ้าคุณใส่เสื้อกางเกงสูทอยู่ ก็ลองพิจารณาว่าถ้า กางเกงคุณเข้มหรือมืดกว่ารองเท้า มันจะทำให้การมีการหลุดสมดุลนะ หรือว่าสิ่งที่เราเรียกว่า put off ก็คือคนมองแล้วมันจะถูก put off ทันทีเลย นะครับ ตอนนี้เดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูว่าในการใส่รองเท้าที่สีเข้มกว่าสีของกางเกง มันจะหน้าตาเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวรอผมแป๊บหนึ่งนะ โอเค ในระหว่างที่รอลองดูนะครับว่าเห็นไหมว่าตอนเราใส่รองเท้าที่สีเข้มกว่า สีของกางเกงเรา มันดึงความสง่างามของสีของ ผ้ากางเกงออกมา สิ่งที่คุณควรจะรู้เกี่ยวกับเรื่องบทสนทนานี้ก็คือว่าใส่รองเท้าที่สีเข้มกว่ากางเกงคุณเสมอ และคุณจะไม่มีวันผิดพลาดนะครับลองพิจารณานะลองดูใหม่นะเห็นไหมว่าผมใส่รองเท้าที่สีเข้มกว่ากางเกงผมปุ๊บมันทำให้ผม ในช่วงแรกเนี่ยดูสง่างามทันทีเลย นะอย่าไปใส่รองเท้าที่อ่อนกว่าใส่รองเท้าที่สีเข้มกว่าเสมอ หวังว่าวันนี้คุณจะได้เอาไปใช้ประโยชน์นะครับเกี่ยวกับการเลือกรองเท้าเวลาใส่กับชุดสูทคุณขอบคุณครับสวัสดีครับ